ให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย
ก็อย่างที่อาจารย์ฟริดชี้แจงนั่นแหละ ก็อาจจะเกิดมาอีกนิดนึง เพราะว่าเช็คใช้คำว่าผมไปสร้างฟิตนะห์ให้เพราะหัวข้อเขาไม่ได้ขึ้นตรงนี้แต่เราไปขึ้นตรงนี้อาจารย์ฟริดก็ชี้แจงไปแล้วนะครับ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมโทรศัพท์ไปหาอาจารย์มูรีดด้วยความเคารพผมพูดอย่างนี้เลยอาจารย์มูรีดเราคือเราเราไปบรรยายใต้ด้วยกัน มีอะไรเราก็ต้องคุยกันผมโทรศัพท์ไป เดี๋ยวจะบอกนะว่าเช็คเตือนผมยังไง ผมก็บอกว่า อาจารย์มูรีดด้วยความเคารพนะอาจารย์อาจารย์ลองดูที่ไอ้ไอ้ที่อาจารย์หัวข้อไอ้ที่ว่า ไอ้เรื่องตะชาฮูดนั่นแหละไอ้สลาวาตอะไรเนี่ยผมก็บอกเอ่อเลขที่หะดีษของอะไรต่างอะไรผมจำไม่ได้แล้วก็บอกให้อาจารย์ลองไปเช็คดูกันละกันเดี๋ยวถ้าอาจารย์ได้ยังไงอาจารย์ก็โทรศัพท์บอกผมด้วยเพื่อเราจะได้ไปในทิศทางเดียวกันเพราะเราต้องไปบรรยายใต้ด้วยกันใช่ไหมเพราะมันถึงก็ไม่ซ้อกันเลยอะไรเงี้ย อาจารย์มูรีดก็ดีก็โอเคครับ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  วันนั้นวันพุธผมจำแม่นแล้วเวลาเนี่ยประมาณสักสี่ปีมาแล้วนะใช่ไหมศาสนูน่าจะไม่ต่ำกว่าสามปีสี่ปีนานมาแล้ว พอเสร็จแล้วก็ไปเจอในงานเจออาจารย์มูริดอาจารย์มูริดว่าไง ผมไม่ได้คิดอะไรคือว่ามันต้องไปในทิศทางเดียวกันผมถามหน่อยเรื่องการละหมาดไม่ซ้อนเนี่ยสำคัญไหม สำคัญไหมถ้ามันถ้าเราจะปล่อยเวลาอย่างนี้เราไปคุยเรื่องอื่นแล้วปล่อยให้คนละหมาดไม่ซ้อนเนี่ยผมผมผมประวิงเรื่องนี้เข้าใจไหมเอาแหละ พอหลังจากนั้นก็พูดบนเวที ผมจำได้ว่า เช็คก็พูดใส่อารมณ์กับผมทำไมกูจูทำไมไม่เตือนไม่อะไรนะไม่โทรหามูริดก่อนใช่ไหมเช็คพูดกับผมอย่างนี้ใช่ไหมวันนี้ไม่ได้หัวข้อนี้วันนี้ไม่ได้หัวข้อนี้เช็คพูด ผมเนี่ยเช็คผมจะบอกผมเป็นคนที่นักเลงนิดหนึ่งหมายถึงไม่ได้เป็นนักเลงอันธพาลงั้นนะหมายถึงว่าผมพูดอะไรผมจะยอมรับหมดเลยที่เช็คบอกว่าครูจูเคยพูดอะไรเดี๋ยวผมจะบอกให้ผมพูดไหมที่บอกไปใต้ไปอะไรผมพูดหมดแล้วไม่ต้องห่วงผมผมนี่รับเลยนะ อ่ะย้อนกลับมานิดหนึ่ง พอเรื่องของเอ บนศาสนูเนี่ยเช็คก็บอกว่าอะไรนะมันไม่ได้หัวข้อนี้มาเรามาพูดทำไม นะเอาละประเด็นที่หนึ่งเดี๋ยวผมจะชี้แจง แล้วก็ผมก็บอกว่าแล้วเช็คก็ดุผมอีกในในทำนองว่าไม่พอใจผมแหละ ทำไมไม่โทรหาอาจารย์มูริดก่อนผมบอกผมโทรแล้วครับ เช็คก็เงียบ ในกรณีหัวข้อนิดหนึ่งที่เช็คบอกว่าเราไปพูดที่ไหนเนี่ย เราต้องอยู่ในหัวข้อผมถามหน่อย กี่ครั้งที่มูริดกับเช็คมาพูดที่เนี่ยด่าจุฬาทั้งทั้งที่ไม่ใช่หัวข้อแล้วไปพูดเรื่องกอฎิยานีทั้งทั้งที่ที่นี่ไม่ได้ตั้งให้พูดเรื่องกอฎิยานีตอบผมด้วย เดี๋ยวต้องตอบนะ เพราะตอนนั้นเรื่องกอฎิยานีตีอย่างเดียวเลยกับนุ่นซาลาฟียูนเล่นกันนี่ทั้งหัวข้อที่สื่อนะไม่ได้ระบุเลยเรื่องกอฎิยานีคนเบื่อฟังไม่รู้เรื่องไว้เวียนหัวนี่นี่ลูกศิษย์ผมในอดีตที่ผ่านมา เท่ากับเช็คก็ไม่ได้พูดในหัวข้อที่สื่อตั้งไว้ให้ แล้วไปพูดถึงกอดิยานีตอนนั้นจะถี่มากเลยกอดิยานีเอาละ เดี๋ยวเช็คชี้แจงด้วยนะที่เวลามาที่นี่ทำไมถึงพูดกอดิยานีทั้งทั้งที่ไม่ใช่หัวข้อที่สื่อตั้งไว้ ประการที่เรื่องไอ้หนองจอกประท้วง ประท้วงนี่เช็คผมบอกก่อนเลยนะ ผมนี่ยังเต็มร้อยนะการประท้วง บอกก่อนนะ ผมนี่ยังเต็มร้อยนะ กับไอ้พวกที่เป็นศัตรูนะผมไม่ได้ละหุกกลมตรงนี้นะเช็คนะ แต่ผมไม่พอใจหมายถึงว่าผมไม่เห็นด้วยกับการไปเรียนตรงนั้นแค่นั้นเองให้เอาออกมาแต่ถ้าจะไปอิสราเอลไปโรฮิงญานะผมนี่เต็มร้อยนะเช็คนะผมไม่ได้ละอุกลมตรงนี้นะให้รู้ไว้ด้วยนะ ผมแค่ประเด็นนี้เองเดียวผมไม่เห็นด้วย เข้าใจนะเช็คเข้าใจนะผมไม่ได้ไปไอ้นั่นนะแล้วก็ที่เช็คบอกว่าอิจมะอุลามะที่ผมสวนน่ะ ผมก็มีฟัตวา เอาเช็คลงแปลให้ฟังนี่ผมพูดถึงในกรณีวัดหนองจอกนะไม่ได้พูดถึงสุอะไรนะที่เดนมาร์กอะไรผมไม่พูดนะที่อัลลอฮ์บอกอิซาซะมิอตุมอายาติลลายุกฟะรุบิฮาวะยุสตะฮซะอุบิฮาฟะลาตักอุดูมาฮุม เมื่อท่านทั้งหลายได้ยินอายะของฉันถูกปฏิเสธ หมายถึงคำสั่งของอัลลอฮ์ก่อนหน้านี้อัลลอฮ์บอกเราได้ประทานอัลกุรอานลงมา และเมื่อมีการถูกปฏิเสธถูกเยาะเย้ยผมถามหน่อยที่โรงเรียนหนองจอกเยาะเย้ยเราไหมเยาะเย้ยไหมเยาะเย้ยไหม เช็คตอบก่อนเยาะเย้ยไหมอ้าว อ้าวจะไม่ตอบตอนนี้ก็ได้เดี๋ยวต้องตอบผมว่าเขาเยาะเย้ยไหมเพราะผมรู้มาว่าเขาเยาะเย้ยเรา ในฟัตวาที่ผมดูในซาอุดิอาระเบียฟาลาตักอูดูมาฮุมท่านทั้งหลายอย่าได้ไปนั่งรวมกับพวกเขา ตรงนี้เองที่ผมมีความเข้าใจว่าถ้าเป็นในกรณีหนองจอกนะไม่ใช่พูดถึงโรฮิงญานะผมไม่ได้ประท้วงไม่ได้ต่อต้านเลยนะเรื่องโรฮิงญาเนี่ยผมบางทีนะอยากจะไปเดินคนเดียวเลยซ้ำไป นี่คือผมนะ เรื่องประท้วงนะให้แยกให้ออกนะแต่ถ้าเรื่องวัดหนองจอกผมเห็นแล้วว่าถ้ามันจะบานปลายแน่นอนแล้วถ้ามีปัญหาพุทธมันบานปลายแน่เลยแล้วผมก็ยอมไม่ได้ถ้าถ้าคนพุทธมาตีกับมุสลิมผมก็ต้องออกไป ผมนี่ก็ร้อนกันแหละว่ากันง่ายๆผมก็ไม่ยอมแต่ทำยังไงเอ้าถ้าในตัดปัญหาเรามีโรงเรียนมุสลิมเราก็ไปอยู่ในมุสลิมผมก็ใช้ฟัตวาในซาอุดิอาระเบียที่อายะห์อัลกุรอานเข้ามาอย่างนี้ผมก็มองดูแล้วผมก็บริสุทธิ์ใจในการที่จะขวางตรงนี้ เอาแล้วนะ
ฟัตวาแปลว่าอะไร
อ้าวก็เช็ครู้เช็คก็ตอบให้ผมจะสอนผมเดี๋ยวผมจะได้รู้
เอ่อเอ่อเดี๋ยวขอคุยคุยทีละคนนะครับ
ไม่ฟัตวานี่คือพูดคนละเรื่องเลยคนละเรื่อง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ผมกำลังจะพูดเงียบก่อนดิเงียบก่อนเงียบก่อน เดี๋ยวทีละประเด็นทีละประเด็น
แต่ที่ถามผมจะให้ผมตอบ
ก็ยังไม่ตอบไงผมถามไว้ให้เป็นคำตอบไงให้ตอบให้ตอบอ่ะ ข่าวเรื่องวิจารณ์อิควาน อย่างที่ผมบอกแล้วก่อนเดือนบวชไม่กี่วัน
ตกลงเรื่องนี้จบแล้วใช่ไหม
ไหน
เรื่องเรื่องน้องจอด
อ่าเดี๋ยวอ่าเรื่องหนองจอกเนี่ยนะอ่าเรื่องหนองจอก
เอาทีละเรื่อง
อ๋อฟัตวไอ้ไอ้ที่บอกฟัตวาเป็นไงเดี๋ยวผมให้อาจารย์ฟริดนี่เดี๋ยวเขาตอบให้ผม เพราะผมก็ก็ก็ไม่มีความรู้อ๋อจะมาไล่อย่างนั้นเช็ควันนี้เราด้วยเหตุด้วยผลคุยกันอย่างอย่ามาเอาชนะไอ้เรื่องที่แบบว่า
ตกลงจะคุยกับผมหรือจะให้อาจารย์ฟริดคุยกับผม
จะมาเอาเดี๋ยวสิ ไม่ใช่เดี๋ยวเขาจะให้ผมตอบให้บางเรื่องเนี่ย ถ้าถ้าจะถามศัพท์ภาษาอาหรับนะผมไม่เก่งผมบอกแล้วผมสู้เช็คไม่ได้เพราะผมมันนายอามัดอย่างที่ท่านว่าผมนั่นแหละเดี๋ยวค่อยตอบคำถามผมดีกว่าว่าพอเวลามาที่หัวข้อสื่อทำไมถึงพูดกอริยานีหนึ่ง เข้าใจนะอ่าแล้วก็ที่เวลาผมไปพูดหัวข้อนั้นทำให้เฉยไฉสองในเรื่องของที่ว่าอัลกุรอานบอกอย่างนี้แล้วน่ะเช็คแปลยังไงเช็คมีความเข้าใจผิดยังไง หรือผมเข้าใจผิดยังไงชี้แจงมาผมจะได้รู้นะอ่าเพราะนี่ก็ในฟัตวาซาอุดิอาระเบียอย่ามาบอกยุมฮงยุมฮุดอุลามะอะไรถ้าอัลลอฮ์ว่าอย่างเงี้ยถามว่าจะบิดพลิ้วไปไหนเดี๋ยวตอบผมด้วย ข่าวเรื่องวิจารณ์อิควานผมบอกแล้วผมไม่รู้จักอิควาน ผมเคยได้ยินแต่ผมไม่รู้จักดีแล้วผมไม่รู้จักสองคนนี้ด้วย ใครใครใคร ท่านเคยอยู่ตรงนี้นะขอถามนี่นะผมใช้ใช้สิทธิ์นิดนึงเออท่านรู้จักกันใช่ไหม เคยเห็นผมคุกคีกับสองคนนี้ป่ะ ไม่มีเลยผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้จักเลยไม่รู้บ้านอยู่ไหนเลย มีเมียยังไม่รู้เลย ผมไม่เคยรู้จักแล้วไม่เคยรู้ว่าเขามีปัญหาชนกันในอะไรผมไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง จำได้ไหมมูฮัมหมัดมุรซีตอนได้ขึ้นเป็น ได้ขึ้นเป็นอะไรนะ เป็นประธานาธิบดี ผมชมมูฮัมหมัดมุรซีไหมไปละหมาดซุโบฮ์ ชมไหม ฟังว่าเช็คดูข่าวผมตลอดไหมผมบอกว่าเป็นคนที่ดีมากๆเลยแล้วก็เมียของมูฮัมหมัดมุรซีนั้นเป็นคนที่ไม่ยอมรับตำแหน่งหมายเลขหนึ่งใช่ไหม ไอ้สตรีหมายเลขหนึ่งที่เวลาคนเป็นเมียประธานาธิบดีเขาจะไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้วเป็นคนที่ละหมาดซุโบฮ์ไปตำรวจไอ้ไอ้ไอ้พวกจราจรจะปิดถนนไม่ต้องไม่ต้องโอ้โหพี่น้องหายาก แต่หลังจากนั้นผมมาวิจารณ์เรื่องแคมป์เดวิดที่ไปยอมกับอิสราเอล ผิดอ่ะ คือเพราะนะเป็นนักการเมืองแล้วก็ต้องยอมรับว่ามันมีการวิพากษ์วิจารณ์มีอย่างงู้นอย่างนี้เอาใครจะวิจารณ์ผมก็นำเสนอไอ้ที่ดีผมก็ชม
ตะกี้ถามก่อนว่าผิดเหรอ นี่จะให้ตอบใช่ป่ะ
เดี๋ยวสิใจเย็นๆอ่าใช่ใช่ใช่
ไม่ตะกี้เป็นคำถามป่ะ ผิดผิดหรือเปล่าใช่ป่ะ
ใช่เดี๋ยวสิอ่าเดี๋ยวตอบทีเดียวเดี๋ยวตอบทีเดียวเดี๋ยวตอบทีเดียว
ไม่ผมจะได้จะได้จด จะได้จดจะได้จด
อ่า แล้วก็ที่เขาบอกว่าอะไรที่ยอมรับทั่วโลก ผมถามหน่อย ที่บอกว่าเป็นอิกเออะไรนะอิควานคนคนยอมรับทั่วโลกเช็คอ่านหนังสือมาดียังไงผมถามแค่เนี้ย เช็คยอมรับไหมว่ามีบางกลุ่มที่เขาไม่ชอบอิควานอาหรับเนี่ยเอาผมถามก่อนอ่ะเช็คตอบผมมาหรือคนรักทั้งหมด
ตัวผมตอบที่หลัง
อ่า เห็นไหม ต้องตอบผมด้วยจะมาบอกว่าคนเขารักกันทั้งหมดไม่มีคือคือเช็ค ผมเนี่ยให้เกียรติเช็คนะผมไม่เหมาหรอกนะ อิควานในส่วนดีมีส่วนไม่ดีมี เข้าใจไหมหมายถึงว่าเอาละคนไม่ดีมีหรือแม้กระทั่งบางเรื่องที่มูฮัมหมัดมุรซีทำอะไรไม่ถูกต้องผมก็ต้องผมก็ต้องชี้แจงว่าดูที่อย่างนั้นอย่างนี้อ้าวเวลาเขามาไปแถลงการผมก็ยังชมโอ้โหพูดถึงซอฮาบะห์แม่มันหายากคือมันก็ต้องไปกันตามข่าว หรือว่าใครจะมารับรองมูฮัมหมัดมุรซีว่าอะกีดะห์เต็มร้อยเป็นชาวสวรรค์เอาผมถามหน่อย วันนี้ใครจะรับรองอะกีดะห์ใคร เราก็ว่ากันตามข่าวเวลาปุ๊บเราก็แก้ให้โอ้โหนี่เป็นคนที่อย่างนั้นนะโอ้เห็นไหมหลายคนผมจึงบอกเลยว่าอุลามะในซาอุดิอาระเบียที่เขามองมูฮัมหมัดมุรซีที่ไปอียิปต์เอ้ยไปอิหร่านน่ะมองผิดเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงจะได้จะได้บอกว่า ผมมีอะไรอิควานผมไม่เคยโทรมาเลยเฮ้ยอิควานคืออะไรมันยังไงขอเอกสารไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ผมรายงานข่าวความเป็นจริง
ก็ก็อันนี้ไม่เกี่ยวนะวิจารณ์อิควานใช่ไหม
เออเออ
ก่อนแถลงการณ์เนี่ยวิจารณ์ใช่ไหม
ก่อนแถลงการไหน
ก่อนที่ผมออกแถลงการณ์เนี่ย มีวิจารณ์อิควานใช่ไหม
ใช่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 
โอเค
ใช่ ใช่เอ้าแล้วก็ที่บอกว่าที่ยอมรับทั่วโลกอ่ะ ผมคิดว่าเช็คอ่ะคนเดียวแล้วมั้งที่มีมาพูดอย่างเงี้ยผมบอกตรง เพราะผมก็อยู่กับข่าวเช็ค เช็คมาบอกว่าข่าวข่าวก็คือข่าวผมก็บอกข่าวที่เช็คได้ก็คือข่าวเหมือนกันแหละถ้าผมจะเอาอย่างนี้บ้างเพราะมันเป็นทางโลกเข้าใจป่ะล่ะต่างคนก็ต่างศาสตร์กัน ซาลาฟีอัลจิฮาดียะอ้าวเช็คก็รู้จักพวกนี้เขาถูกกันไหมเขาก็ไม่ค่อยถูกเขาก็ไม่ค่อยยอมกันในอียิปต์หรือว่าจะไม่ใช่ จะมาบอกอุ้ยเขานักกันแบบกลมกลืนต้องยอมรับข่าวก็คือข่าวเอาละวันหนึ่งเขาจูบปากกันเขาอะไรกันเอาก็ว่ากันไปนั่นคือนักการเมือง ผมไม่สามารถที่จะไปรับรองอะกีดะห์ใครได้ ผมก็วิจารณ์ดีผมก็ชม ไม่ดีก็ต้องวิจารณ์กันไปตามตามเรื่องตามข่าวกันไปว่างั้นเถอะแต่ผมกลับถูกโจมตีว่าอะไร ไปโจมตีอิควานอ้าวแล้วที่ผมชมไม่ไม่พูดล่ะ ที่ผมชมทำไมไม่พูด แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ หลังจากไอ้เรื่องทั้งหมดนี่ที่เช็คกล่าวหาผมหนึ่งสองสามว่าเตือนแล้วเตือนอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเตือนอะไรตรงไหนยังไงให้ชัดเจนเป็นรูปธรรมว่าครูจูจับเข่าคุยกับผมว่าครูจูเรื่องนี้ผมขอนะอย่าพูดนะเออถ้าอย่างนี้อันผมยังไม่รู้เลยเตือนเรื่องอะไร โดยเฉพาะเรื่องอิควานไม่เคยคุยกันเลยไม่เคยคุยกันเลย เช็คก็รู้ดีเพราะเจอกันล่าสุดที่งานศาสนูหลังจากนั้นไม่เคยเจอกันเลย อาจจะเจอในงานนะนะแต่ว่าอ้าวแต่มันอ่าเพราะว่าส่วนมากเช็คก็จะขึ้นก่อนแล้วเขาก็ขึ้นเสร็จเขากลับไอ้เรามันมาที่หลังอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเดี๋ยวจะหาว่าไม่เจอเลยอาจจะมีแต่ก็เห็นกันไกลๆก็ไม่ได้ทักทายกันอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ถามว่านั่งคุยกันไหมมีเตือนกันอย่างเป็นรูปธรรมไหมไม่มีครับ ไม่มี ฉะนั้นก็อยากจะให้ทางด้านไอ้สี่ห้าข้อที่ผมจดมาที่ว่าเอ่อเช็คบอกเนี่ยนะครับ ลองชี้แจงผมมาที่เออว่าเนี่ยอย่างนี้เรื่องเตือนเตือนแบบไหนที่เป็นรูปธรรม ผมบอกยืนยันว่าไม่เคยทางตรงทางอ้อมอะไรไม่เคยวัลลอฮีเลยไม่เคย ไม่เคย เออถ้าจับข่าวจับข่าวคุยจูไอ้เรื่องนี้ผมขอนะ เรื่องนั้นนะโทรมาบอกนะเออหลังจากนั้นไม่เคยเพราะไอ้วันนั้นน่ะที่คุยกันก็เรื่องอะไรเรื่องของไอ้ไอ้ตะชาฮุด เรื่องไอ้ศอลาวาตนบีที่เช็คบอกว่าเออคุณมาเปลี่ยนหัวข้อทำไมอ่ะผมก็ตั้งคำถามกลับไปแล้วและทีเวลามาพูดที่นี่ทำไมถึงเปลี่ยนหัวข้อเป็นกอตยานีแหลกลานเลยจนคนเดินหนีกันเป็นแถว ไปด่าอาจารย์โตหงตอฮาอะไรแต่อะไรบนเวทีตอฮานาคนาวา นั่นหัวข้อป่ะล่ะ
ต้องหาอยู่แล้ว
เออเออตอโทษทีตอฮา
อันนี้อันนี้ใครอันนี้อันนี้ใครด่า
ผมกำลังก็คู่กับท่านทำไมท่านไม่เตือนล่ะ
เอาผมเกี่ยว
ก็ผมก็เลยบอกคู่กันนะว่าท่านอยู่ด้วยกัน
เกี่ยวปะ
ท่านอยู่ด้วยกันท่านก็เสริมเรื่องนี้ท่านเสริมไหมเรื่องนี้
ผมเกี่ยวไหม
ท่านเสริมเรื่องนี้ไหมท่านพูดเรื่องกอตยานีไหมคุณ
เอ่อ
ผมเกี่ยวไหม
ฟังคุณคุณอย่าดิ
เดี๋ยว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 ทั้งสองคน
คุณต้องให้สิทธิ์ผมพูดดิ
เดี๋ยวทั้งสองคนคุณจูขอเว้นวรรคนิดหนึ่ง
ผมเกี่ยวไหม จะเอาเอาแพ้ชนแก่นี้ไม่ได้นะผม
เอ่อ
ไม่ใช่
เช
ไม่จบ
ผมน่ะเคารพไออาจารย์มูริสนะผมบอกก่อนนะผมเจอผมทักทายครับ
คเรดอ อาจารย์ อาจารย์อามัด อาจารย์อามัดทั้งเชคเรดอขอเว้นวรรคนิดหนึ่ง คือเจตนาของเราก็คือ อยากจะให้มีการชี้แจงเพื่อสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกัน